สวัสดีครับวันนี้ RJK Property นะครับพามาพบกับที่ดินแปลงสวยนะครับ เป็นที่ดินริมคลองนะครับ หน้าแปลงติดกับถนนคอนกรีตนะครับ เป็นถนนสาธารณะนะครับ ส่วนท้ายแปลงนะครับ ติดกับคลองทวีวัฒนานะครับ เป็นพื้นที่เงียบสงบนะครับ ในตำบลนราภิรมย์อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะครับ โดยมีเขตติดต่อกับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเรานำมาจัดสรรใหม่นะครับ โดยแบ่งเป็นแปลง 200 และแปลง 150 ตารางวานะครับ โดยที่แปลง 200 ตารางวานะครับ จะได้ที่ดินงอกเพิ่มเข้าไปอีก 80 ตารางวานะครับ ส่วนที่ดินแปลง 150 ตารางวานะครับ จะได้ที่ดินงอกเพิ่มไปอีก 60 ตารางวานะครับ โดยที่ทั้ง 2 แปลงนะครับ เราจะทำการถมเต็มโฉนดให้นะครับ รวมทั้งที่ดินงอกด้านหน้านะครับ ที่ติดกับถนนหลักนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้าชมพื้นที่นะครับ หรือสอบถามราคานะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางการติดต่อที่เราจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ